วันนี้มี Facebook News ภาคพิเศษนะครับ เนื่องจากว่ามีการประกาศผลประกอบการแล้วก็ status ทั้งหมดของ Facebook ในช่วง คิว วัน ก็คือตั้งแต่มกราจนถึงมีนาของ Facebook นี่เป็นยังไงบ้าง และสาเหตุที่ผลประกอบการออกมาเป็นอย่างนี้เป็นยังไงกันบ้าง เริ่มจากตัวเลขแรกนะครับผมจำนวนผู้ใช้ Facebook นะครับผมปกติเนี่ย quarter เอ่อ quarter by quarter เนี่ยจำนวนผู้ใช้ Facebook ตอนนี้จะโตขึ้นราวๆประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ทั่วโลกนะ แต่ว่าใน คิว หนึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยจำนวนผู้ใช้ Facebook เนี่ยเพิ่มขึ้นถึงราวๆหนึ่งร้อยห้า ล้านคนนะครับ ซึ่งถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะกว่าปกติ คือเพิ่มขึ้นราวๆประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์นะครับเนี่ยและยิ่งถ้าเรามาเทียบนะครับผมจาก quarter หนึ่งของปี สองพันสิบเก้า มาถึง quarter หนึ่งของปี สองพันยี่สิบ หรือ year on year growth เนี่ยนะครับผม ถือว่าเพิ่มขึ้นเยอะเลยนะ เพิ่มขึ้นถึง เก้าจุดหกเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อเทียบกับ year on year growth ของปีที่แล้วนะครับ ที่เพิ่มขึ้นมาเพียง แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์นะครับ เทียบกันแล้วเหตุการณ์วิกฤตที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยช่วยให้จำนวนของผู้ใช้ Facebook User ที่เป็น monthly active เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ท่านี้อยากให้ดูอีกตัวเลขหนึ่งนะครับ ที่มีความต่อเนื่องจากตรงนี้มาก็คือ daily active user นะครับ เมื่อกี้คือ monthly เนาะคือเทียบเป็นรายเดือนนะครับ วันนี้ daily active คือแล้วคนที่มันมาทุกเดือนเนี่ย active เยอะแค่ไหน ก็จะเห็นว่าตัวเลขของผู้ที่ active เนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผม หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะ ซึ่งปกติตัวเลขนี้จะไม่ค่อยเพิ่มนะครับ แต่ว่านี่ถือว่าเพิ่มขึ้นชัดเจน ก็แสดงว่ากลับมา active บน Facebook มากยิ่งขึ้นในมากกว่าช่วงปกติที่ผ่านมา ก็น่าจะมาจากการที่ Facebook เป็นแหล่งข้อมูลให้คนเนี่ยเข้ามาติดต่อสื่อสารหรือปฏิสัมพันธ์กันในช่วงที่ต้องทำ social distancing นะครับท่านี้มีอีกตัวเลขหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับผมผมไม่แน่ใจว่าเพิ่มมาตั้งแต่quarter ไหน แต่ว่าเป็นตัวเลขที่ผมว่าเราควรดูเพิ่มเช่นเดียวกันก็คือ ก่อนหน้านี้เราจะดูแค่เฉพาะจำนวนผู้ใช้ Facebook เท่านั้นนะฮะ แต่ว่าตอนนี้ Facebook เขามีประกาศอีกตัวเลขหนึ่งขึ้นมาคือ Family Monthly Active People ย้ำนะ มันจะไม่เหมือนกับเมื่อกี้ เมื่อกี้จะเป็นแต่ว่า Family Monthly Active People ที่ผมโชว์อยู่เนี้ยนะครับผมตัวนี้นะ คือนับรวมทุกแพลตฟอร์มเลย ซึ่งมันจะมีจำนวนคนที่ใช้รวมทั้ง Facebook Messenger WhatsApp Instagram รวมกันทุกอันเลยนะครับ ซึ่งมันจะมีจำนวน user ที่ overlap กัน เพราะฉะนั้นจริงๆจำนวนของ user มันไม่ใช่เอาของแต่ละเจ้ามาบวกกันอยู่แล้วนะฮะ อันนั้นมันเยอะไปนะครับ เขาเลยมีตัวเลขนี้report ออกมา ซึ่งจะเห็นว่าอัตราการเติบโตนี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะครับผม อัตราการเติบโตเนี่ยจะอยู่ที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ เมื่อเทียบ quarter on quarter อันนี้ก็สอดคล้องกับไอตัว monthly active user ของ Facebook โดยภาพรวมนะครับ แล้วคราวนี้พอเรามาดูความ active กันบ้าง โดยที่เราจะดูจาก Family Daily Active People นะครับผม Ecosystem ทั้งหมดของ Facebook และ Family เนี่ยครับรวมกันแล้วเนี่ยทำให้คนกลับทำให้คนกลับมาใช้ได้ทุกๆวันเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่ก็สูงมากๆนะครับ เพราะถ้ามองภาพรวมเนี้ยถือว่าจำนวนผู้ใช้ Facebook และ Family รวมกันเนี่ย Active มากๆนะครับผมเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ User กลับมาทุกๆวัน และนั่นจริงๆทำให้ Facebook มี Inventory หรือช่องในการยิง ad ของ Facebook เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วงั้นเรามาดูกันดีกว่าว่าผลที่เกิดขึ้นกับ Revenue เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ผลที่เกิดขึ้นกับ Revenue เนี่ยกลับทำให้ Revenue ของ Facebook ใน quarter หนึ่งเนี่ยเมื่อเทียบกับ quarter สี่ ปีที่แล้วเนี่ยลดลงนะครับผม ซึ่งการการเทียบแบบนี้อาจจะไม่ยุติธรรมเท่าไหร่ เพราะว่าปกติ Revenue ของ Facebook จะสูงในช่วง คิว สี่ ของทุกปีอยู่ตลอดอยู่แล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นเรามาดูเทียบ year เอ่อ year on year ดีกว่าว่าอัตราการเติบโตเทียบกับ year on year ของ สองพันสิบเก้า เป็นยังไงบ้างนะครับ ถ้าเราดูจาก คิว หนึ่ง สองพันสิบเก้า เทียบกับ คิว หนึ่ง สองพันยี่สิบ นะจะเห็นว่า Revenue เขาเติบโตอยู่ที่ สิบหกจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งถ้าเราเทียบกับอัตราการเติบโตของ Monthly Active User นะครับ ก็ถือว่าเขาทำรายได้ต่อ User ได้สูงขึ้นนะครับ เมื่อเทียบ คิว วัน สองพันยี่สิบ กับ คิว วัน สองพันสิบเก้า นะครับ เพราะ Revenue ได้มากกว่าจำนวน User ที่เพิ่มขึ้นนะครับ เพราะนั้นต่อหัวเนี่ยเพิ่มขึ้นแน่นอน แต่เมื่อเทียบอัตราการเติบโตนะครับ Year on Year สองพันสิบเก้า นะครับ จะเห็นว่ามันเติบโตถึง ยี่สิบหก ก็ชัดเจนว่าการเติบโตลดลงนะครับผม ซึ่งมาจากสาเหตุอะไรเดี๋ยวจะบอกให้ฟังอีกที แต่ขอวิเคราะห์ตัวเลขก่อนแล้วกันเนาะ ซึ่งเรามาวิเคราะห์ตัวเลข เอ อาร์ พี พี กันดีกว่านะครับ หรือว่า Revenue per user นะครับผม ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าสาเหตุหลักๆก็มาจากการที่ Revenue per user เนี่ยนะครับผมตกลงมาเยอะทีเดียวนะครับผมตกลงมากว่าเกือบๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับ คิว โฟร์ นะครับ แล้วเมื่อเทียบกับ คิว วัน ปีที่แล้วนะครับผมก็คือถือว่าเติบโตขึ้นมานิดเดียวนะครับผม เพราะนั่นคือสาเหตุนะครับ เพราะฉะนั้นที่หลายๆคนบอกว่า Facebook เนี่ยกอบโกยหาผลประโยชน์จากช่วงโควิดกับ User เนี่ยนะครับผม จริงๆแล้วผลลัพธ์ออกมาตรงกันข้ามนะ ก็คือ Ad Revenue ต่อหัว User เนี่ยลดลงด้วยซ้ำนะครับ อ่า ซึ่งจะเห็นนะผมลากเส้นให้ดูนะ เทียบกับปีที่แล้วก็ถือว่าต่ำกว่านะครับ เทียบกับ คิว สอง ปีที่แล้วก็ต่ำกว่าเนี่ยนะฮะ ต่ำกว่า ต่ำกว่าหมดเลยนะฮะ ก็ไม่ ไม่จริงอย่างที่เขาว่าว่ากันนะครับผม ซึ่งสาเหตุหลักๆที่ทำให้ Revenue per user เนี่ยต่ำลงก็เนื่องมาจากว่าอันนี้ ซี เอฟ โอ ของ Facebook แจ้งมาว่า ยอดการใช้ ad เนี่ยดิ่งลงในช่วงเดือนมีนาในช่วงที่เกิดการล็อกดาวน์นะครับ ซึ่งสาเหตุที่รายได้ของ Facebook ต่อหัวเนี่ยตกลงเนี่ยทั้งที่จำนวน User เพิ่มขึ้นหลักๆเขาเขาก็บอกมาจากการที่ Revenue จาก ad เนี่ยลดลงมากๆในช่วงเดือนมีนาเดือนเดียวเลยนะครับผม คือ Jan Feb เนี่ยถือว่าโตมาดีเลย แต่ว่า March เนี่ยตกลงเยอะเลยนะครับผม แต่เขามีการให้ข่าวเพิ่มเติมครับว่า เฮ้ย แต่ว่าจริงๆแล้วอะช่วงต้นเนี่ยนะ ช่วงต้นของเดือนเมษาเนี่ย Revenue กลับมา stable แล้วนะครับ คือ Revenue มันตกน้อยกว่าความคาดหมายของนักลงทุนนะครับ ก็เลยทำให้หุ้นของ Facebook เนี่ยเติบโตขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงวันที่มีการประกาศผลประกอบการนั่นคือวันที่ สามสิบ ราคาหุ้นของ Facebook ยังขึ้นอยู่ ยังเหนือกว่า สองร้อย ดอลลาร์ต่อหุ้นอยู่นะครับ คราวนี้ผมอยากให้เรามาดูเจาะกันนิดนึงนะครับว่า ถ้าเกิดว่าเราดูผมขอเรียกว่า ARPU แล้วกันเนาะ average revenue per user เนี่ยนะครับผม อยากให้ดูนิดนึงว่าจริงๆเนี่ยตกลงในทุก region นะครับผมหมายถึงเงินที่ Facebook ทำได้จากการมี user หนึ่งคนเนี่ยตกลงทุก region เลย revenue ต่อหัวนะครับของ Facebook เนี่ยนะถ้าดูภาพรวมเนี่ยตกตกราวๆ สิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าถ้าเราดูใน North America เนี่ยนะครับตกลงแค่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เศษๆนะครับในขณะที่ยุโรปเนี่ยลดลงที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมส่วนเอเชียแปซิฟิกเนี่ยนะครับผมลดลง สิบสี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แต่เห็นอย่างนี้อย่าดีใจไปนะครับผม อย่างหนึ่งที่ผมอยากให้ดูก็คือว่าหลายๆคนจะชอบคิดว่าค่าโฆษณาของ Facebook ในเมืองไทยแพงใช่ไหมครับ ซึ่งเมืองไทยเราอยู่ในเอเชียแปซิฟิกเนาะ ตัวเลขจะอยู่ราวๆประมาณเนี้ยสองเหรียญสามเหรียญต่อ user นะครับผม แต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วอ่ะยังไงก็สู้ไอ้ตรงนี้ไม่ได้นะครับ สู้ revenue ที่ user ใน ยู เอส แล้วแคนาดาไม่ได้นะครับผม หรือว่าถ้าเทียบกับยุโรปเนี่ยเราก็ยังถือว่าห่างนะครับผม ยังถูกกว่ายุโรปประมาณ สาม เท่านะฮะ เพราะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยค่า ad ของ region เรายังไปได้อีกนะครับผม แต่ว่าหลักๆก็คนโฆษณาคนเอาเงินเข้าไปถมในระบบโฆษณาของ Facebook เนี่ย ในเอเชียแปซิฟิกไม่มากเท่ากับใน ยู เอส แล้วก็ ยู เอส แคนาดาแล้วก็ยุโรปนะครับ เพราะนั้นหลายๆคนอาจจะบ่นว่าแพงแต่จริงๆแล้วถ้าคุณเทียบกับ region อื่นเนี่ยถือว่าไม่ได้แพงเลยนะครับถ้าว่ากันตามตรงนะฮะ อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้เห็นคือหลายๆคนนะชอบสงสัยว่าเฮ้ย Facebook จะเก็บตังค่าใช้ Facebook ไหมนะครับผม ผมจะบอกให้บอกให้เห็นตรงนี้เลยนะครับว่าตัวเลข revenue ของ Facebook เนี่ยครับผม ถ้าเราสังเกต portion นี้ให้ดีนะ portion ที่เป็น other revenue นะครับผม จะเห็นว่า Facebook มี other revenue เล็กมากตลอดเวลานะครับผม เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ Facebook มาจากโฆษณาล้วนๆ เป็นนโยบายของ Facebook มาโดยตลอดว่าเน้นในการหารายได้จากการโฆษณานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครมาบอกว่า Facebook จะหารายได้จากทางอื่น อย่างเช่นเก็บกับ user นู่นนี่นั่นเนี่ย อย่าไปเชื่อเขานะครับ บอกเลยว่ายากมากๆที่ Facebook จะยอมเสีย revenue ขนาดนี้นะฮะ เพื่อมาเก็บค่า user เพราะยังไงก็ไม่คุ้มครับ เอาง่ายๆอะคุณคุณคิดง่ายๆว่า ARPU ในเอเชียแปซิฟิกอยู่ที่ สาม เหรียญ คุณจะยอมยอมจ่าย สาม เหรียญต่อ quarter ในการใช้ Facebook หรือเปล่านะครับ หรือว่ายิ่งใน North America นะฮะ สามสิบสี่ เหรียญนะครับ คนจะยอมจ่ายเดือนละสิบเอ็ด เหรียญเพื่อใช้ Facebook หรือเปล่า ผมว่าตอนนี้ Ad Revenue มันสูงกว่า Revenue จากซอสอย่างอื่นมากๆแล้วนะครับ เป็นไปได้ยากมากที่ Facebook จะเปลี่ยนมาหา Revenue จากทางอื่นมากกว่าโฆษณานะครับ ซึ่งจากการที่รายได้ลดเนี่ยนะ ก็ทำให้สัดส่วนของค่าใช้จ่ายนะครับผมเนาะ expense เนี่ยนะครับผมเทียบแล้วสูงกว่าปกติ ซึ่งจะเห็นว่าค่าใช้จ่ายของ Facebook เนี่ยนะฮะเทียบแล้วเนี่ยใกล้เคียงกับ quarter ที่ หนึ่ง กับ quarter ที่ สอง ปี สองพันสิบเก้า ที่ Facebook ต้องจ่ายค่าปรับให้กับทาง เอ่อ Federal Trade Commission ของอเมริกาเพื่อ settle กรณี lawsuit ที่ Data รั่วไหลนะครับ ตัวกรณี Cambridge Analytica เพราะนั้นก็ถือว่าในภาพรวมก็คือถือว่าเป็นสถานการณ์โดยทั่วไปนะครับ ก็คือ revenue ลดแหละจากการที่คนโฆษณาลดลงในเดือนมีนานะครับผมแต่คิดว่าน่าจะกลับมาในเดือนเมษาและคิดว่า Facebook ก็ยังสามารถที่จะเติบโตได้ต่อไปนะครับ ไม่น่าจะได้รับผลกระทบมากนักจากโควิด สิบเก้า นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนี้น่าจะเป็นแค่ชั่วคราวเท่านั้นใน quarter หนึ่งนะครับ มารวบตึงสุดท้ายนิดนึงก็คือสรุปแล้วเลยทำให้กำไรของ Facebook เนี่ยเมื่อเทียบกับ quarter สี่ ปีที่แล้วลดลงนะครับผม แต่ว่ายังไงก็ตามไอ้ที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับ สี่พันเก้าร้อย ล้านเหรียญนะครับผมยังทำให้ Facebook มีกำไรอยู่ราวประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่น ล้านบาทนะครับ ก็ไม่น้อยอะเนาะนะครับ ตกลงมาแต่ไม่น้อยนะครับผม ก็นั่นก็จะเป็นการสรุปทั้งหมดทั้งมวลของผลประกอบการของ Facebook ใน quarter หนึ่ง สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมานะครับผม ซึ่งก็ถือว่าได้รับผลกระทบนะฮะ แต่ว่าก็ไม่ไม่ได้มากอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับใครที่เล็งว่าจะซื้อหุ้นยังไงก็อาจจะมีข้อมูลนี้ไว้ประกอบการตัดสินใจนะครับ หรือว่าคนที่ต้องการจะดูว่า Ad Market แนวโน้มของค่า ซี พี เอ็ม ใน Facebook จะเป็นเท่าไหร่ยังไง ผมว่าตัวเลขตัวนี้เป็นตัวชี้วัดได้ดีว่าแนวโน้มของมันจะไปยังไงต่อนะครับผม และถ้าเกิดว่ามองในภาพรวมเนี่ยจริงๆ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมคนที่ run ad ในช่วงมีนาคม แล้วก็ต้นต้นเมษาเนี่ยถึงเจอ ซี พี เอ็ม ที่ถูกลง เพราะในภาพรวมคือ demand มันลดลงประมาณราวๆเกือบๆ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง โดยเฉพาะ Asia Pacific ลดลงราวๆประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ นั่นก็จะเป็นสิ่งที่เราสามารถตีความได้จากผลประกอบการของ Facebook ใน quarter ที่หนึ่ง ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ เดี๋ยว quarter หน้าประกาศเมื่อไหร่ก็จะเอามาเล่าให้ฟังอย่างนี้กันอีกนะครับผมสรุปออกมาเป็นคลิปเฉพาะเพราะผมคิดว่าตัวเลขเนี้ยถ้าวิเคราะห์กันดีๆ เอามองกันลึกๆ มันเห็นอะไรหลายๆอย่างเลยนะฮะ และยังไงเรากลับมาเจอกันอีกทีตอน quarter หน้านะครับผม แล้วก็ทุกทุกช่องทางของ MarketingIcan นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube Channel นะครับ แล้วก็ Podcast ทั้งบน Spotify แล้วก็ Apple iTunes นะครับ อย่าลืมไปติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็แค่นี้แหละ บ๊ายบาย